หมูเด้ง ฮิปโปโป <laughs> หมูเด้งฮิปโปโปเทอมัส อันบ้านแม่จันสิมีเด็กน้อยล่ะเข้าไป มื้อนั้นเข้าไปเล่นนำเพิ่นเนาะ ก็เข้าไปเล่นนำเพิ่น แต่ว่าน้องคนนั้นเพิ่นก็ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ ป.4 แล้วเนาะ หมูเด้งฮิปโปโปเทอมัสว่าซั่นว่า <laughs> แม่สิวก็ให้หัวใจบวกๆนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องสิว ขอบคุณมากๆ ที่เขามาเล่นอันนี้เนาะ เรียนรู้อันนี้เนาะ เรียนรู้ในช่องนี้เนาะ ก็เพื่อว่าอยากสร้างรายได้นั่นล่ะเนาะ บ่มีผู้ใดปฏิเสธดอกว่าบ่อยากได้เงิน เขามาเล่นซื่อๆ คือสิเป็นไปบ่ได้แม่นบ่ล่ะคะ บ่อดตาหลับขับตานอนมาเฮ็ดดอก คันบ่อยากได้แม่นบ่ล่ะคะ นั่นล่ะ คุณแม่ก็เลยว่า ก็สิค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ค่อยๆขยับไปจั่งซี้แหมค่ะ แม่ก็เลยว่าบ่อยากก้าวกระโดดพอปานใดเนาะ น้องสิวก็ให้หัวใจบวกๆนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ อันนี้สติกเกอร์ YouTube นี่คือหยัง <laughs> เขาแปลว่าหยัง <laughs> แม่ก็ไม่รู้ความหมายของสติกเกอร์เด้อน้องสิว แม่ก็บ่ทันได้เข้าไปอ่านเข้าไปรู้ในเรื่องนี้เนาะ น้องสิวรู้ก็บอกแม่ด้วยว่ามันคืออะไร <laughs> ก็ให้หัวใจนะคะ สติกเกอร์น่ารักน่ารักทั้งสองก็ส่งมาให้คุณแม่นะคะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ น้องสิวก็มาเฝ้าแม่ตั้งแต่ขึ้นไลฟ์ยันว่าลงไลฟ์เนาะ จนสิลงไลฟ์แล้ว เดี๋ยวคุณแม่ก็จะลงแล้วล่ะค่ะ จักหน่อยเนาะ ขอเวลาอีกนิดนึงเนาะ อีกประมาณ 3 นาทีนะคะ คุณแอ้ก็หัวใจกอดๆ ขอบคุณนะคะ อันนี้หัวใจกอดๆนะคะ ไอ้สำหรับเครื่องหมาย YouTube เนี่ย สีแดงเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไร สติกเกอร์น่ารักใช่ไหม <laughs> แม่หนูอยู่บ้านวังปทุม อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย อ๋อ ขอบคุณหลายๆค่ะ อยู่จังหวัดเลยเนาะ อำเภอวังสะพุงนะคะ แม่คำตันอยู่สารคามค่ะ อยู่สารคาม เป็นคนสารคามนะคะ ส่งหัวใจแบบนี้เขาเอิ้นว่าพลังบวกแม่นบ่ หัวใจพลังบวกเนาะ คุณแอ้ก็บอก แม่ก็สิพยายามศึกษาไปนำลูกๆนี่ล่ะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็คือช่อง YouTube เข้าใจอันนั้นล่ะ ก็เลยว่ามันมีความหมายอื่นบ่นอกจากคำว่าช่อง YouTube เนาะ อันนี้เนาะ <laughs> ความหมาย มีความหมายอื่นบ่นอกจากคำว่าช่อง YouTube เนาะ คุณแม่คำตันลองหานามนี่ ซั่วว่าสิเป็นครีเอเตอร์ดิจิตอลก็ใช้เวลาอยู่ 1 ปี ซั่วว่าสิมาเป็นยูทูบเบอร์นี่ก็สิใช้เวลาอีก 1 ปี <laughs> เฒ่าก่อนพอดีบ่ได้ใช้ดอกเงิน <laughs> <laughs> ย่านบ่ได้ใส่ <laughs> หัวเราะจนหน้าเขียว ขอบคุณนะคะ นี่แม่ได้สามอย่างแล้วเด้อ ความรู้ <laughs> ได้ความรู้จากคุณแอมาสามอย่างแล้ว ได้หัวเราะจนหน้าเขียวนะคะ แม่จันสิริก็เคยพูดอยู่ว่า หัวเราะจนหน้าเขียว ยายจันพาแซ่บนะ แม่คำตันก็ติดนิสัยเอิ้นว่าแม่จันสิริ จันทยาเนาะ เพิ่นก็อยู่ในช่องพุ้น เพิ่นก็เอิ้น ทุกคนที่มาเล่นอันยูทูบนี่ก็น่าจะมาจากพุ้นแล้วเนาะ อาจจะมา พื้นฐานน่าจะมาจากการเป็นครีเอเตอร์มาก่อนเนาะ พื้นฐานน่าจะมาจากทางโน้นนะ เพราะว่าถ้าบ่มีพื้นฐานซะเลย สิบ่กล้าไลฟ์สด สิบ่กล้าเว้าอีหยังนี่ค่ะ อันนี้คือบ๊ายบาย <laughs> ใกล้แล้วค่ะ <laughs> ใกล้สิบ๊ายบายแล้วค่ะ สามารถสิโบกมือได้แล้วเด้อค่ะ <laughs> ทุกท่านทุกคนสามารถสิโบกมือลาคุณแม่คำตันได้แล้วเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันก็ 59 เนาะ เหลืออีกนิดหนึ่งคุณแม่ก็จะลงแล้วเด้อ ทุกท่านทุกคนก็แม่คำตันก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ในเกร็ดความรู้สาระดีๆ ที่นำมาบอกคุณแม่คำตัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มาส่งกำลังใจ แล้วก็มาเพิ่มพลังบวกให้คุณแม่นะคะ อันนี้คือรับไม่ได้ใช่ไหม อันนี้รับไม่ได้คือห้ามส่งใช่ไหม <laughs> อันนี้ห้ามส่งแม่นบ่ รับไม่ได้นะคะ แม่สิวก็บ๊ายบายแล้วนะคะ โบกมือได้นะคะ ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ คุณแอก็หัวเราะจนลิ้น จนเห็นลิ้นอะไรประมาณนี้นะคะ คุณแม่ก็ได้หลายความรู้จากคุณแอนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ โอกาสหน้าคุณแม่คำตันก็อาจจะขอขึ้นไลฟ์อีกนะคะ คงสิเป็นมื้อต่อไปเนาะค่ะ คันมีเวลา ขอบคุณนะคะ น้องมานีก็ยังอยู่นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ สำหรับไลฟ์นี้คุณแม่ก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าแม่จะบันทึกได้หรือเปล่า <laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย